สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเมื่อนี้ก็ ชอบชวนหานะครับก็ คือเก่านะครับ มาหาว่านแหนะครับ ตามจุด ลำห้วยแม่น้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับแต่ว่าเมื่อนี้ผมใส่ลอบไว้นะครับ มาเบิ่งนะครับว่า มันสิถือป่าอยู่บ่นะครับบ่ได้มายามสองมือนะครับ นี่ครับ นี่แหยังบ่ได้ว่านนะครับมาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ลอบใหญ่นะครับเนี่ย วางมาในป่านี่ครับเนี่ยครับ ลองน้ำลงไปมาเบิ่งพร้อมกันนะครับว่า สิมีป่าอยู่บ่นะครับ โอ้ลึกอยู่นะครับ ยกมือก่อนนะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ รู้สึกขาวๆครับนะครับ จะตายแล้วหรือเปล่าครับ ยังนะครับ สองตัวครับ นี่สองครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยวผมแก้เชือกก่อนครับ นี่ครับ มีมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีอะไรเข้าไปอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมผูกไว้ในต้นไม้นะครับ เดี๋ยว ขึ้นมาข้างบนก่อนครับ โอ้โห ปลาอะไร ปลานวลจันทร์นะครับ แม่นบ่ครับเนี่ย ปลานวลจันทร์กับปลากดใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้โห ปลาใหญ่นะครับวันนี้ นวลจันทร์กับปลากดใหญ่นะครับปลากดก็ รู้สึกว่าใหญ่เติบนะครับ ขังป่าก่อนครับ ปลากดยักษ์ มันเนียนเกินไปแล้ว ปลานวลจันทร์นะครับ โอ้นะครับ อย่างง่ายนะครับ นี่ นี่รู้สึกว่าจะเป็นปลากดง่ายนะครับ โอ้โหเพราะว่ามันห่างนะครับแล้ว มันเลยได้ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ปลากดนะครับ เริ่มเลยนะครับ น้ำก็จะนอนเดี๋ยวมันสิตายครับ โอ้ บริยามสองมือนะครับ เขาเป้าเลยนะครับ ผลงานที่น่าพอใจนะครับ ลอบหลังเดียวนี่นะครับหลังง่ายนะครับ เดี๋ยวรู้สึกสิพังครับเดี๋ยวทำการซ่อมแซมก่อนนะครับ ใหญ่เลยวันนี้นะครับได้ปลาใหญ่นะครับ ตัว เดี๋ยวทีนี้ไปเลาะเบิ้ง ปลาว่านแหครับบ้าน นี่วันครับ ตรงปากห้วยนะครับ เก็บสัมภาระก่อนนะครับ